สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนา จะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ ดาวหลักใหญ่ๆสี่ดวงได้แก่ ดาวพฤหัสบดี พระราหู ดาวเสาร์และดาวมฤตยูยังอยู่ณราศีเดิมค่ะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า อยู่ที่ราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค พระราหูหมายเลขแปด อยู่ที่ราศีเมษเช่นกันได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภและดาวพระเสาร์หมายเลขเจ็ดอยู่ที่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ นอกจากนี้ก็มีดาวเกตหมายเลขเก้าอยู่ณราศีเมถุนนะคะ ดาวศุกร์หมายเลขหกสถิตอยู่ณราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งสถิตอยู่ณราศีกัน ดาวพุธหมายเลขสี่สถิตอยู่ณราศีกัน อันนี้ได้สองตำแหน่งเลยนะคะ คือได้ทั้งตำแหน่งเกษตร และได้ทั้งตำแหน่งอุดค่ะ และในวันอังคารที่สามตุลาคมเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที ดาวอังคารหมายเลขสามก็ได้โคจรยกย้ายจากที่เดิมสถิตอยู่ณราศีกันก็ย้ายมาสถิตณราศีตุลได้ตำแหน่งปรเกษตรค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะในช่วงนี้ท่านจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยค่ะ คำว่าเป็นอย่างดีในที่นี้นะคะ เช่น ถ้าหากว่าเมื่อก่อนท่านใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาไม่ได้เน้นราคาแพง ในช่วงนี้ท่านไม่ได้แล้ว ท่านจะลงทุนซื้อเสื้อผ้าแพงๆมาใส่นะคะ หรือถ้าหากว่าก่อนหน้านี้นะคะ ท่านอ่านหนังสืออาจจะไปยืมหนังสือของคนอื่นเข้ามา หรือว่าอืมอาจจะใช้วิธีซีร็อกแบบนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ท่านจะต้องลงทุนซื้อหนังสือเอง ต่อให้หนังสือแพงแค่ไหนท่านก็ไม่หวั่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อะไรที่ท่านจะดูแลตัวเองได้ อย่างเช่นการออกกำลังกาย ถ้าเมื่อก่อนออกกำลังกายฟรีอยู่ที่ในหมู่บ้านนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ท่านจะต้องไปซื้อคอร์สนะคะ ต้องแบบ ต้อง ต้องได้เสียตังค์นะ คือถ้าเสียตังค์แล้วรู้สึกว่าจะตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ วันที่สามตุลาคม ดาวอังคารหมายเลขสามโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตณราศีตุลอันเป็นเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันที่เกิดกลางวันนะคะ คือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็น ในช่วงนี้การเดินทางติดต่อนะคะ รวมทั้งเพื่อนฝูงของท่านจะนำผลประโยชน์มาให้กับท่านค่ะ นอกจากนี้ท่านก็ยังค้าขายเก่งนะคะ เรียกว่าเก่งในเรื่องของการตลาดค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากความเสียหายจากความ ล้มตายของผู้อื่นนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังด้วยว่าการกินการอยู่จะมีแนวโน้มทำให้ท่านเจ็บป่วยค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกันในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนี้กันนะคะ วันที่หนึ่งและสองตุลาคมค่ะ ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงนะคะ จากนั้นค่ะวันที่สามนะคะถึงวันที่เก้านะคะเอ่อชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศหญิงค่ะ เช่นเขาจะสนับสนุนนะคะให้ท่านได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าในการคบหาสมาคมต่างๆเนี่ยเขาก็จะนำผลประโยชน์นำเงินทองนำช่องทางการติดต่อต่างๆมาให้กับท่านค่ะ วันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมชาวลัคนาราศีกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีความทุกข์ใจนะคะ อันเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นเพศหญิงนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์จะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือคนที่อยู่ในสถานที่ปกปิดค่ะ และวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์จะได้เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากค่ะ และผู้คนต่างๆเหล่านี้เรียกว่านำผลประโยชน์มาให้กับท่านอาช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีกันค่ะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ฉัตรขอเชื้อเชิญให้ท่านทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอังคารนะคะ ทำไมช่วงนี้ถึงต้องเป็นดาวอังคารก็เพราะว่าในช่วงนี้ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีค่ะ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริบิดาของฉัตรนะคะ เคยสอนเอาไว้ค่ะว่าดวงดาวก็เปรียบเสมือนกับเพื่อน เปรียบเสมือนกับพวกของเรานะคะ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนเรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทาง มีการยกย้ายราศี เราก็ ดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่ง ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับนะคะ คือเวลาที่เป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันนะคะ อะไรดีก็จะเสริมให้ดียิ่งขึ้น อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ก็จะได้ทุเลาเบาบางไปค่ะ การทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอังคารดูได้ง่ายๆจาก keyword ของดาวอังคารค่ะ keyword ของดาวอังคารถ้าเป็นเรื่องของสิ่งของนะคะ ได้แก่ของมีคม ได้แก่สีชมพู ได้แก่เลขแปด อ่ะ ถ้าหากว่าเราจะเอาสามสิ่งนี้มาสร้างสรรค์กันนะคะ อย่างเช่น ถ้าหากว่าท่านจะทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ท่านก็สามารถถวายมีดโกนจำนวนแปดเล่มให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ หรือจะถวายดอกไม้สีชมพูนะคะจำนวนแปดดอก แปดช่อ หรือว่าแปดกลีบ อ่ะ อันนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ keyword ของดาวอังคารอีกเรื่องหนึ่งก็หมายถึงฟัน หมายถึงกระดูกนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าท่านอยากจะทำบุญให้กับประชาชนนะคะ ให้กับบุคคลเนี่ย ท่านก็สามารถทำบุญในมูลนิธิที่เกี่ยวกับฟัน มูลนิธิที่เกี่ยวกับกระดูกนะคะ เอ่อ อาจจะโอนเงินไปนะคะ จะเป็น แปดสิบ บาท แปดร้อย บาท ตามแต่กำลังที่ท่านสะดวกค่ะ และขอฝากไว้นะคะ หากท่านใดสนใจอยากเรียนวิชาโหราศาสตร์ อยากเรียนวิชาการวางฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะ เนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ เป็นวันสำคัญของเราชาวไทย ฉัตรขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาเป็นแรงใจให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ การทำความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเอง ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือรอคอยเขาด้วย เมื่อใดลงมือลงแรงกระทำแล้ว ถึงแม้จะมีใครร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตาม ผลดีจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ